วัดป่าดอนแก้ว สะอาด สว่าง สงบ เสียสละสามัคคี วันนี้เราจะไปดูน้องเณรซอทำความสะอาดห้องนอนนะของเณรซอว่าเป็นยังไงนะครับ วันนี้เราไปดูการการทำความสะอาดของห้องนอนของเณรซอ วันนี้ดูครับ <laughs> ของเยอะเลย ถูกขนออกมาจากในห้องนะ ไม่รู้อะไรทั้งหนังสือ ทั้งอุปกรณ์ต่างๆนะเราจะมาดูการทำความสะอาดนะมีพัดลมด้วยสองตัวนะพัดลมสองตัว โอ้อยู่ด้วยกันสองรูปนะเดี๋ยวรูปเดียว ดูการทำความสะอาดนะในห้อง อันนี้ของที่เอาออกมาจากข้างนอกนะครับแล้วก็มาดูในห้องนะครับว่าเป็นยังไงอ่าอันนี้กำลังทำความสะอาดยกใหญ่เลยนะอันนี้ห้องห้องนอนนะก่ออิฐโบกถูปูนโบกปูนอย่างดีเป็นห้องอย่างดี ห้องสามเมตรคูณสามเมตร มีพัดลมให้ด้วยหนึ่งตัวนะพัดลมให้ด้วยหนึ่งตัวนี่นี่เป็นพัดลมนะก็อันนี้เป็นห้องนอนติดฝ้าฉาบเรียบนะอย่างดี อันนี้เป็นหน้าต่างนะสามารถมองออกไปข้างนอกก็จะเห็นแท้งน้ำที่ทางวัดสร้างไว้นะครับ นี่แท้งน้ำของวัดก็นะครับ เป็นมุ้งลวดมีเหล็กดัดด้วย มีม่าน อันนี้เป็นม่านนะผ้าม่านธรรมดา อันนี้เป็นห้องที่ทำความสะอาดนะเอาของออกหมดแล้วนะอันนี้เป็นชั้นตู้นะตู้ไม้ประกอบขึ้นเองนะก็จะมีของข้างบนหน่อยวางยังไม่เป็นระเบียบนะอันนี้ทำความสะอาดแล้วเดี๋ยวเราก็จะจัดข้างใน อันนี้นี่คือจะเอ๋นี่คือ <laughs> เณรซอ <laughs> ทำความสะอาดนะห้องให้สะอาดสะอ้าน อันนี้ปัดกวาดถูเดี๋ยวอันนี้แค่ถูเอาคราบอ่าต่างๆคราบสกปรกนะออกให้หมดอ่ะอันนี้ดูน้ำ <laughs> ใสใสสะอาด เจอก็อย่างนี้นะครับถ้าสกปรกนะอันนี้กำลังถู อันนี้แค่ถูเอาคราบออกก็ยังไม่ถูจริงนะวิธีการทำความสะอาดเราก็ทำความสะอาดจากข้างบนลงข้างล่าง จากข้างใน ออกไปข้างนอก อันนี้คือ ระเบียบในการทำความสะอาดที่ถูกต้อง คือจะต้องทำจากข้างบน ลงข้างล่าง จากข้างใน ออกไปข้างนอกนะครับ อันนี้ นี่คือระบบการทำความสะอาด อันนี้ห้อง ดูน้องเนน ขยี้ดีๆ ไม่รู้ขี้อะไรไม่รู้อะ ขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจนะ เอามันมี ขี้เกียจตุ๊กแก ขี้เกียจ เนาะ กำลังถูทำความสะอาดอย่างดีนะ หลังจากที่สะอาดเสร็จแล้วนะ เราก็จะเห็นการจัดห้องที่เป็นระบบระเบียบมากกว่านี้ นะ เรามาเปลี่ยนแปลง นะ พฤติกรรมใหม่ให้เป็นคนที่รักสะอาด นะ จากข้างนอกในนอกบริเวณวัดของเราในสะอาดแล้ว ในบริเวณวัดเราก็เหลือในกุฏิ ที่จะต้องปฏิรูปใหม่เพื่อให้สะอาด นะ ให้พระเณรเรารักษาความสะอาดไว้ให้ดีที่สุดนะ อันนี้คือกำลังทำความสะอาดนะ ของที่อยู่ข้างนอกนี่ยังละเกะละกะ อันนี้แค่เอาออกไปไว้เฉยๆ ในเวลาเอาเข้ามาก็จะจัดให้เป็นระบบระเบียบมากกว่านี้ นะ อันนี้ที่เห็นนะ ก็ อันนี้ทำความสะอาด นะ แล้วก็หลังจากสะอาดเสร็จแล้วก็จะเห็นว่าเป็นยังไง อันนี้วัดป่าดอนแก้วของเรา อันนี้ในกุฏิหลวงพ่อ ฤาษีลิงดำ ก็จะมี นะตู้ นะตู้ใส่ ของใช้ของพระภิกษุสามเณรแปรงสีฟันยาสีฟันอันนี้ตู้นะใช่ ก็จะมีพวกพานพวกผ้าอะไรบ้าง ส่วนนี้เป็นตู้เย็นโยมถวายมา ก็นานแล้วแหละ ก็จะมีพวก น้ำดื่ม นมโอวัลตินที่เป็นน้ำที่โยมเขาเป็นกล่องโยมมาถวาย ก็จะมีตู้ยาข้างบนด้วย อันนี้ก็หลังจากที่ เราถูพื้นเสร็จก็จะเริ่ม ปฏิบัติการถูอีกครั้งหนึ่ง นะ เช็ดเท้าก่อน เช็ดเท้า ปฏิบัติการถูอีกครั้งหนึ่ง นะเราก็จะเก็บ นะเก็บ เก็บฝุ่นถูแบบเก็บฝุ่นดันฝุ่นนะ เก็บอย่างนี้ นะ เก็บอย่างนี้อ่า เก็บเก็บ นะฝุ่นทุกอย่างที่เราเช็ดไปเมื่อกี้ก็จะถูกเก็บ เก็บเก็บเป็นอย่างนี้นะ เก็บฝุ่น นะ ถ้าทำอย่างนี้เราไม่ต้องกวาดเราไม่ต้องใช้ไม้กวาดกวาดก็ได้ ถ้าเราทำอย่างนี้ฝุ่นมันก็จะติดไปอยู่ด้านหน้าของไม้ถู นะที่เราทำนะก็จะติดไปอย่างนั้น ห้องก็เริ่มสะอาดหรือยัง <laughs> ญาติโยมถ้าสะอาดแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดติดตาม นะ ให้ด้วยนะญาติโยมอันนี้คือการทำความสะอาดภายในกุฏิภายในห้องห้องนอนห้องพักของน้องสามเณร นะเพื่อการรักษาสุขภาพอนามัย ส่วนบุคคลส่วนตัวด้วยนะอันนี้จัดการบริหารฉะนั้นญาติโยมก็ขอญาติโยมจงมีแต่ความสุขกันทุกคนนะอย่าลืมทำบ้านตัวเองให้สะอาดด้วยทำห้องที่หลับที่นอนให้สะอาด นะเพื่อสุขภาพอนามัยของแต่ละบุคคลด้วยอันนี้ก็ขอเจริญพรนะญาติโยมนะ